ประชุมเสร็จแล้วเรามาจัด cookie run กันดีกว่า
แหมเพลินเลยนะครับท่านประธานาธิบดี
จบแล้วเดี๋ยวผมเล่นต่อนะ
สวัสดีครับท่านประธานาธิบดี
ยูริ
ผมอยากประลอง cookie run กับท่าน อยากเห็นแสนยานุภาพของฝ่ายพันธมิตร
แกคงจะเล่นวิธีสกปรกอีกสินะ
ไม่หรอก ก็เล่นเติมเงินปกติแบบท่านนี่แหละ ถ้าผมจะโกงจริงๆ ผมคงสะกดจิตคนคุมเซิร์ฟเวอร์ให้แก้จำนวนเงินในเกมให้แล้ว
ยูริ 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 ทำไมนายฉลาดเยี่ยงนี้นี่ ไอ้เรานี่ก็เติมไม่ตั้ง1,200,000เอางี้ไหมล่ะยูริ ใครแพ้ต้องซื้อเพชรให้1,000,000เอาไหม เอาไหม
หมดเงินไปเยอะมากเลยทีเดียว เกมนะไม่ใช่การพนัน อยากเทพจนไม่ลืมหูลืมตา
แกว่าอะไรนะ ว่าใครอยากเทพจนไม่ลืมหูลืมตา ก็เกมมันสร้างมาให้แข่งกันนี่ อยากแข่งกับพันธมิตรไม่ใช่เหรอ ไปฝึกสะกดจิตหมาให้ได้ก่อนเถอะครับ
งั้นผมไม่แข่งละ นะ
กากเอ้ย โอ้โว้ยต่อต่อ